อาจารย์ตัดรองทรงสั้นแล้วด้านข้างบานทำไงดีคำว่ารองทรงสั้นด้านข้างจะไม่บานนะครับ เพราะว่าต้องยิงสูงขึ้นไปทั้งด้านหลังและก็ด้านข้างนะครับ ถ้าบานนี้แสดงว่าเผยอปัตเตอร์เลียนออก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆ เอาแบบไม่ถ่ายนานบอกเฉพาะจุดนะครับ ด้านข้างอย่าให้ช่างใหม่นะครับ อย่าพึ่งไปตวัดข้อมือออกแบบนี้นะครับ ให้เราไถยิงตรงไปทั้งท่อนแขนเหมือนที่ผมบอก ยิงตรงขึ้นไปทั้งท่อนแขนไม่ใช่ว่าไปกระดกข้อมือนะครับ คือท่อนแขนเนี่ยเราจะยิงตรงขึ้นไปเลยไถตรงขึ้นไปคำว่ารองทรงสั้นนะครับ ให้นึกเลยว่า ด้านข้างและด้านหลังต้องสั้น ยิงตรงขึ้นไปเลย ถ้าบาน ถ้าท่านตัดออกมาแล้วด้านข้างบาน แสดงว่าท่านเผยอปัตเตอร์เลียนออกนะครับคำว่ารองทรงสั้นต้องยิงด้านข้างด้านหลังตรงขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนด้านบนเดี๋ยวเราค่อยถามลูกค้าว่าเอาลงเยอะลงน้อย แต่ด้านข้างกับด้านหลังยิงตรงขึ้นไปก่อนนะครับ นี่ ก็จะเห็นนี่ยิงตรงขึ้นไปส่วนตรงนี้ที่แลบๆออกเดี๋ยวเราก็เอาหวีใหญ่เก็บออกนี่นะครับ ก็จะทำให้เรา ตัดได้ง่ายและเร็วขึ้นนะครับ ก็ลองไปทำกันดู ยิงตรงไถตรงขึ้นไปทั้งท่อนแขนนะครับ สูงๆเลยนะครับคำว่ารองทรงสั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ถามเข้ามา ถ้ามีด้านข้างบาน แสดงว่าท่านอาจจะตัดไปถึงช่วงกลางๆ แล้วก็ ไปเผยอปัตเตอร์เลียนออกนะครับ ก็ลองไถสูงขึ้นดู โดยการถ้าเราไม่อยากกำหนดความขาวมาก เราก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์1ก็ได้ หรือเบอร์ 0.5 ก็ได้นะครับก็ไปลองทำตามดูนะครับ ช่างใหม่ก็กลัวนะครับ แล้วก็หายใจลึกๆ แล้วก็ ลองไถสูงๆดูนะครับ โดยใช้ฟันรองก็จะไม่แหว่งได้นะ มีคำถามอะไรก็ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ